สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เตยอยู่ที่คีรีมายาเขาใหญ่นะคะบรรยากาศดีมากนะคะ วันนี้ค่ะมาถึงที่นี่จะพามาดูนี่เลยนะคะบรรยากาศของการก่อสร้างนะคะของบริษัท Obilis ของเราค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านพักส่วนบุคคลค่ะต้องบอกว่าเป็นบ้านพักตากอากาศที่วิวดีมากที่สุดเลยต้องบอกแบบนี้เพราะว่านะคะสำหรับหลังนี้ค่ะ บรรยากาศโซนด้านหน้านี้เป็นสวนดอกไม้นะคะ สวยงาม และบรรยากาศโซนด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นวิวแม่น้ำนะคะ คือจริงๆเนี่ยเหมือนจะต้องมีการออกแบบให้เป็นหน้าบ้านได้ทั้งสองฝั่งด้วยนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยนะคะบ้านหลังนี้ค่ะจะมีทั้งหมด 2 ชั้น และมีชั้นใต้ดินด้วยนะคะ มีพื้นที่ใช้สอยทั้งหมด 780 ตารางเมตรกันเลยทีเดียวนะคะ ซึ่ง Obilis ของเราก็ได้มาทำการก่อสร้างนะคะซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างนะคะในช่วงของการก่อสร้างอยู่เลยค่ะ บรรยากาศข้างในนะคะจะเป็นยังไง เดี๋ยวเตยพาเข้าไปดูกันค่ะ โอ้โห อ้าว เรามาเจอพี่โอ พี่โอ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะพี่โอ สบายดี
ก็สบายดีค่ะ
มาเขาใหญ่บ่อยไหมคะ มาดูไซต์งานบ่อยไหมคะ
ก็มาบ่อยเหมือนกันค่ะ ก็คือ
อื ม
ช่วงนี้กำลังขึ้นงานสถาปัตย์ค่ะ ก็เข้าบ่อยหน่อย
โอ้โห กำลังขึ้นงานสถาปัตย์เลยอ่ะพี่โอค่ะ พาเตยเข้าไปดูข้างในหน่อยได้ไหมคะ เรื่องของการก่อสร้างเราเข้าไปข้างในได้อยู่เนาะ
ได้ค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นบ้านที่หลังใหญ่มากเลยเนาะพี่โอ
ค่ะ
โซนนี้นี่คือสรุปแล้วทางด้านไหนคือฝั่งหน้าบ้านคะ
ก็ทั้งสองด้านค่ะ เพราะว่าที่จริงข้างหลังเนี่ยก็เป็นภูเขา
ทั้งสองด้าน
อะค่ะ แล้วก็ข้างหน้าฝั่งนี้ก็จะเป็นพวก lake พวกบึงต่างๆก็คือ
อื ม
วิวเขาจะสวยเหมือนกันค่ะ
ค่ะก็คือสามารถออกแบบได้ให้เป็นหน้าบ้านได้ทั้งสองด้านเลย
ค่ะ ใช่
นะคะ โอ้โห อันนี้มีสระว่ายน้ำด้วย
ก็เตรียมงานสระว่ายน้ำไปแล้วค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะใส่ครั้งสุดท้ายนี่แหละค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นชั้นใต้ดินที่ลูกค้ามี plan ว่าอยากจะเอาไว้เก็บไวน์เพราะความที่เขาใหญ่เนาะมันแบบบรรยากาศดี
ค่ะ
อากาศเย็นนะคะแล้วชั้นใต้ดินเขาจะแบบอากาศเย็นมากอยู่แล้วนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปดูชั้นหนึ่งกันแล้วชั้นใต้ดินขึ้นไปชั้นหนึ่งนี้ก็คือต้องเดินขึ้นไปอ้อมไปด้านหน้าเลยเนาะ
อันนี้เรากำลังทำพวกงาน ของบันไดอยู่อะค่ะก็คือตัวเนี้ยเราจะทำบันไดไว้โซนฝั่งนี้เพราะว่าต้องการให้แต่ละชั้นนะคะใช้บันไดร่วมกันอันเดียวเลยก็คือเข้ามาทางฝั่งนี้ฝั่งขวามือแล้วก็ตรงเนี้ยก็จะจัดเป็น
ค่ะ ค่ะ อื ม
landscape ค่ะโซนนี้จะจัดเป็น
ค่ะ
landscape ให้ลูกค้าทั้งหมดเลยเพราะเราคำนึงถึงเรื่องของงานระบบของ landscape ด้วย
ค่ะ
คำนึงถึง งาน สถาปัตย์ด้วย
อ
interior ด้วยมันก็เลยกลายเป็นว่าทุกอย่างจะเอางานโครงสร้างอะเข้ามารวมในงานตกแต่งก่อนเลย
ืม ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ชั้นหนึ่งกันแล้วนะคะชั้นหนึ่งมี detail อะไรยังไงน่าสนใจบ้างคะพี่โอ
ก็ที่จริงชั้นหนึ่งก็วิวอะค่ะก็คืองานหลักๆเลยคือ location เนี่ยดีมากค่ะแล้วก็เราก็เลยแบบ ออกแบบอย่างพวกงานออกแบบต่างๆแล้วก็โครงสร้างเนี่ยเราก็จะเปิดทั้งหมดเลยค่ะของบ้านอันนี้คือห้องโถง
โอ้โหตัวนี้ก็คือจะต้องใส่แบบใส่กระจกทั้งหมดเลยทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหน้ามันเป็นหน้าสองฝั่งเลยเนาะโอ้โหโซนนี้ค่ะทุกคนเราจะเห็นว่าเขาจะมีสวนดอกไม้นะคะต้องบอกว่าทำเลตรงนี้ที่ลูกค้าสร้างเนี่ยเป็นทำเลทองมากเพราะว่าเป็นโซนสวนดอกไม้นะคะในคิริมายานะคะแล้วก็ช่วงบรรยากาศตอนเย็นค่ะก็จะมีไฟสวยงามมากๆมีดนตรีสดด้วยนะคะแล้วก็ส่วนฝั่งทางด้านนี้ค่ะก็จะเป็นแม่น้ำเป็น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
lake view นะคะ
ค่ะ
สวยมาก ทำเลแบบทองมากเลยพี่โอ
ค่ะ
เราก็เลยมีการดีไซน์ให้ความที่วิวมันสวยรอบด้านเปิดทั้งสองด้านเลย
เปิดทั้งสองด้านเลยค่ะ
นี่ก็เลยแบบว่าเผื่อหลายคนที่สงสัยว่าความเป็นจริงแล้วบันไดเอาเข้าด้านในก็ได้แต่พอเห็นแบบนี้แล้วเราจะไม่อยากเสียพื้นที่ไปแม้แต่แบบตารางเมตรเดียวเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็เลยคิดว่าเอาบันไดไว้ข้างนอกแล้วก็ข้อดีของการมีบันไดแบบนั้นก็คือแต่ละห้องอ่ะก็คือแต่ละชั้นก็คือ
มันสวยมาก
ออกมา แบ่งออกมาได้เลยก็คือชั้นสองใครอยู่ชั้นสองก็ขึ้นชั้นสองไปชั้นหนึ่งก็ชั้นหนึ่งไปไม่รบกวนกันค่ะ
เป็นความ private ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
โซนนี้เป็นโซนอะไรคะพี่โอ
อันนี้เป็นโซนห้องนอนค่ะห้องนอนเนี่ยก็คือเราก็จะมีอันนี้เป็นด้านหัวเตียงเลย
เนี่ย ใช่เราจะเห็นคือแค่เห็นแค่นี้ก็จะรู้เลยว่าโอเค
ใช่
ทางบริษัทนะคะมีการออกแบบไว้ support เรื่องของหัวเตียงให้กับลูกค้าแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นกระจกเต็มบานเปิดรับลมได้เลยโอ
ค่ะ ใช่ค่ะเต็มบานใช่ค่ะ
้
ค่ะแล้วก็
บรรยากาศคือดีมากเลยค่ะเราจะเห็นวิวแบบ วิวอย่างเงี้ยโอ้โหแทบจะ360องศากันเลยทีเดียวนะคะสำหรับวิวห้องนอนในชั้นหนึ่งนะคะ
ตรงนี้เราก็จะออกแบบให้เป็น เรื่องของตู้เสื้อผ้าเพราะว่าที่จืริงการพักผ่อนแล้วเราก็
อ ม ค่ะ
ไม่ต้องเสื้อผ้าเราไม่ได้เยอะอยู่แล้วอะค่ะแล้วก็
ค่ะ
แต่ว่าเราก็เตรียมไว้ให้
ค่ะ
เราเตรียมไว้ให้แล้วก็
อา
ส่วนฝั่งนี้ก็จะเห็นด้านวิวเหมือนกัน
อื้อฮื
ค่ะแล้วก็จะเป็นห้องน้ำห้องน้ำนี่ก็จะมีอ่างอาบน้ำในตัว
อ อาโซนนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โซนนี้จะเป็นห้องน้ำโอ้ห้องน้ำก็ค่อนข้างกว้างเลยอ๋อแล้วตรงนี้จะเป็นอ่างอาบน้ำ
ค่ะ อ่างอาบน้ำแล้วก็ take view ข้างนอก
โอ้โฮ
ค่ะแล้วก็
บรรยากาศดีมาก
ใช่ๆแล้วก็กระจกเนี่ยก็เราก็จะเป็นกระจกแบบ มีปรับได้เป็นงานฝ้าแล้วก็เป็นแบบใสืได้ค่ะอันนี้
อ มค่ะตรงนี้จะเป็นระเบียงไหมคะ
เป็นระเบียงค่ะซึ่งเป็นระเบียงกระจก
อาเป็นระเบียงอ๋อเป็นระเบียงกระจกด้วยอื้อฮือ
ทั้งหมด ใช่ค่ะ ชั้น2ตัวเนี้ยเราจะเห็นงาน interior ข้างบน ก็คืองานโครงสร้าง
ค่ะ
แล้วก็
อา
ห้องนี้ก็คือ เขาก็จะได้อีก feel หนึ่งเพราะว่าเขาจะมองเห็นชายคาของเรา
ค่ะ
ข้างนอกก็คือโครงสร้างตัวเนี้ยค่ะ
อืม
เดี๋ยวเราก็จะมีการตกแต่งกัน ชั้นนี้ก็จะข้อดีก็คือเขา ก็ตรงนี้จะเป็น double volume ค่ะตัวนี้
อา
เขาก็จะสามารถที่ห้องเนี้ยก็จะดูโปร่งโล่งหน่อยหนึ่งชั้น2เนี่ยจะได้ไม่อึดอัดมาก
อื มชั้น2จะดูโปร่ง
ค่ะพี่ก็เลยเปิดข้างล่างตรงนี้โซนนี้ให้นิดนึง
อืม
ค่ะเพราะว่าตรงนี้จะเป็นกระจกบานใหญ่ขึ้นมาปุ๊บก็จะเห็นวิวทั้งหมดเหมือนกัน
อา โอ้โฮ
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงเย็นค่ะเดี๋ยวจะพามาดูนะคะอีกรอบหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะได้พูดคุยสอบถามกับพี่โอด้วยว่าทำไมต้องเป็นเหล็ก H-beam แล้วทำไมอะไรใดๆที่ Obilis ของเรามีการใส่ใจทุกรายละเอียดของงานให้ลูกค้าเพื่องานที่ออกมาอย่างดีที่สุดช่วงเย็นเจอกันอีกรอบเนาะพี่โอเนาะเดี๋ยวพามาดูบรรยากาศช่วงเย็นกันต่อค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนยังไงบ้างแล้วคะพี่โอ
ก็ตอนนี้เรากำลังทำการก่อสร้างเรื่องของหลังคา
อา
โครงสร้างรับหลังคาพวกไม้ซีด้าค่ะที่ต้องนำเข้ามาจากUSA
ค่ะ
นะคะสหรัฐ
อ๋อ
ค่ะตัวนี้เนี่ยคือมันได้เรื่องของเหมาะกับบ้านพักตากอากาศมากกว่าค่ะ
อานะคะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยทำเลของบ้านหลังเนี้ยสวยมากนะคะเพราะว่าบริเวณที่อยู่ด้านหลังของเราเลยเนี่ยเป็นสวนดอกไม้แล้วก็ที่อยู่ด้านหน้าของเราเนี่ยจะเป็นแม่น้ำนะคะสวยมากนะคะแล้วนอกจากนั้นเนี่ยนะคะตอนนี้อยู่ในเรื่องของการก่ออิฐด้วยเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะอยู่ในขั้นตอนการก่ออิฐแล้วก็นอกจากนั้นไปแอบสังเกตเห็นเหล็กนิดนึงค่ะ
ค่ะ
ไม่เคยเห็นเหล็กรูปร่างหน้าตาแบบนี้มาก่อนค่ะพี่โออันนี้คือเหล็กอะไรคะ
อันนี้เป็นเหล็ก H-beam ค่ะซึ่งเราก็มีการตกแต่งเรื่องของงานสถาปัตย์เข้ามาด้วยเลย
อา ค่ะ
แล้วก็พอเสร็จแล้วอะค่ะเราก็จะมองเห็นว่าฝ้าเพดานของเราจะเห็นงานโครงสร้างด้วย
อ๋อ
ซึ่งตัวนี้เราก็จะทำให้มันแฝงไปอยู่ในงานตกแต่งภายใน
อื้อฮือแล้วคือถ้าดูดีๆอะ เรื่องของการวางอิฐเรียงอิฐใดๆเนี่ยก็คือเป็นระดับเดียวกันไปเสียทั้งหมดเลย
ค่ะ ก็ ค่ะก็พยายามที่จะให้ได้มาตรฐานที่ดีที่สุดค่ะ
อา ค่ะอ
ค่ะเราก็เหมือนกับว่าอย่างเช่นพวกเสาเอ็นอะไรเงี้ยคือที่จริงมาตรฐานก็จะอยู่ประมาณ10เซน10 เซนเราก็อ่ะ15ซะแล้วก็บางทีก็คือ
ื ม ค่ะ อืม โอ้โฮใส่ไป15เซนเลย
ค่ะถ้าเสาเอ็นก็คือปกติก็จะไม่เกิน2เมตร
ภายในตัวบ้านเนี่ยใช้สอยได้ 100% เลย
100% ค่ะ
100% เลยแล้วนอกจากนั้นเรามีการดีไซน์บันไดทางขึ้นชั้น2นี่อยู่ตรงไหนคะ
อ๋อโอเคค่ะก็คือ ฝั่งซ้ายมือค่ะของหน้าบ้าน
บันไดนะคะบันไดของบ้านหลังนี้จะไม่ได้อยู่ภายในตัวบ้านนะคะคุณผู้ชมบันไดเนี่ยจะอยู่ด้านนอกตัวบ้านทำไมถึงออกแบบให้บันไดอยู่ข้างนอกคะ
ก็คือบ้านหลังเนี้ยคือจะได้ไม่ต้องรบกวนกันค่ะหมายถึงว่า
อา
ก็อาจจะมันเป็นบ้านพักตากอากาศดังนั้นเนี่ยก็อาจจะมีหลายครอบครัวหลายคนที่จะมาพักหรือว่าต้องการที่จะเป็น private กันจริงๆ
ค่ะ
แล้วก็ต้องการให้บันไดเนี่ยเขาสามารถที่จะ take view เวลาขึ้นได้ทั้งหมด
อา
มันบรรยากาศฝั่งทางทิศตะวันตกเองก็สวยค่ะก็เสียดายว่าถ้าสมมุติว่า
ค่ะ อา โอ้จริงค่ะสวยทุกมุมเลย
เอา เอาบันไดมาไว้ในบ้านก็ทำให้รู้สึกว่า มันกลายเป็นว่า
มันสูญเสียวิวไปจุดหนึ่ง
ปิดวิว อาค่ะค่ะ
อีกน่าจะประมาณกี่เดือนคะพี่โอบ้านหลังนี้
น่าจะประมาณอีก4เดือนค่ะ
อีก4เดือนโอ้โฮไม่นานเกินรอนะคะเดี๋ยวช่วงประมาณปีหน้านะคะไม่เกินกลางปีนะคะเดี๋ยวพามาชมอีกรอบหนึ่งสำหรับบ้านหลังนี้ค่ะ